เรามาทำการ Flash BIOS MAINBOARD B สองห้าศูนย์ M H D สาม กันนะครับ จาก Gigabyte นะ ตัวบอร์ด นี่นะครับ B สองห้าศูนย์ M H D สาม ก็นำแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าตรงนี้ แฟลชไดรฟ์ที่เราโหลดไฟล์ BIOS มาจากเว็บไซต์นะครับ เสียบเข้าตัว MAINBOARD แล้วก็เปิดเครื่องกด delete รัวๆไว้ พอกด delete รัวๆปุ๊บ ก็จะเข้ามาหน้า BIOS อย่างนี้นะครับ พอมาหน้า BIOS แล้วก็ เอ่อ เลื่อนไป คลาสสิกก่อน จะได้ดูง่าย แล้วก็ไปที่ Flash BIOS อยู่ไหนอะเนี่ย เอฟ แปด อ่ะ เอฟ แปด เสร็จก็เลือกอัปเดต BIOS นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ BIOS ที่ชื่อที่ถูกต้องเนาะ ไฟล์ที่เรานำมาใส่ในแฟลชไดรฟ์ต้องใส่ไว้ในหน้า root นะครับ แล้วก็แตกไฟล์จาก WinRAR ออกมาด้วย ให้เป็น B สองห้าศูนย์ M นะ อยู่ไหนอะเยอะมากเลย Gigabyte อ่ะ เจอแล้ว B สองห้าศูนย์ M H D สาม เป็น เอฟ เก้า นะครับ ตอนนี้ของเราอันเก่าเนี่ยเป็น เอฟ เจ็ด ทำให้เป็น เอฟ เก้า ก็เลือกอันนี้ Enter Flash เลย Flash เลยนะครับ แล้วก็รอ รอ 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 รอไปเรื่อยๆนะครับ รอรอรอ อือฮึ อ่ะพอ Flash BIOS เสร็จระบบจะทำการ reboot นะครับ เราก็รอไป ระบบ reboot กด delete เนี่ยนะ จึ๊ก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 อ่ะพอเข้ามาหน้านี้กด เอฟ สอง ดู คราวนี้ก็เป็น เอฟ เก้า แล้วครับ เป็น เอฟ เก้า แล้วนะ โอเค เท่ากับการ Flash BIOS เสร็จสิ้นแล้ว ขอบคุณมากครับ